ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถเกี่ยวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วครับ ก็มาดูการทำความสะอาดรถนะครับ เป็นรถของพี่ชายนะครับพี่มานพสุตนนะครับ นี่นะครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงการทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดเก็บไว้นะครับไม่งั้น หนูมันก็จะเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณอีก3 เดือนก็จะมีการทำนาปรังแล้วก็จะมีการเก็บเกี่ยวนาปรังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกับ เจ้าของรถนะครับ ว่าปีนี้เขาได้ประมาณกี่ไร่นะครับ ในการเก็บเกี่ยวครับเพราะว่าช่วงนี้รถเยอะมากครับ ต้องเข้าใจนะครับนี่ครับสวัสดีครับพี่มานพครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้
ปีนี้ได้
แค่260ต่อไร่เองครับ
ประมาณกี่ไร่ครับ อ๋อครับผมครับ
ครับ
นี่ครับพี่ชายผมเองครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ พี่มานพสุตนนะครับ ก็
ดูแลรถอย่างไอ้สะอาด
ครับ ครับ ครับ
สง่างามแบบว่า ไอ้ เกี่ยวแล้วก็รถไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอกครับปีนี้นะครับ
ครับผมครับ
มันไม่มีเท่าไหร่หรอกครับ
ครับผม
มันคือการเกี่ยว คือเราพร้อมที่จะทำรถทำให้ลูกค้าแบบพอใจ
ครับทำให้ลูกค้าครับ ใช่ พอใจเลยนะครับ
พอใจ
ก็
ที่ดีที่สุดอ่ะ
ปีนี้พี่คิดประมาณไร่ละเท่าไหร่ครับ
คือปกติแล้วนะคือค่าล่มเนาะมันก็ตกไปอยู่ที่ประมาณไอ้650เนาะ
650นะครับ
อ่า
ครับผม
ถ้ามันเกินกว่านั้นก็คิดเพิ่มนิดหนึ่งนะ
คิดเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับครับครับขอบคุณมากครับพี่มานพครับเดี๋ยวผม
อ่า อ่า ครับครับสวัสดีครับ
พามาดูบรรยากาศนี่ก็เป็น คนเกี่ยวนะครับ นะครับ ก็กำลังเก็บ รายละเอียดนะครับในการทำความสะอาดครับประกอบล้างเสร็จแล้วครับ
กำลังประกอบอยู่กำลังประกอบ
อยู่ในช่วงการประกอบเก็บ นะครับนี่ครับคือ เป็นรถคูโบต้ารุ่นเล็กครับ
70
DC 70นะครับตัวนี้ครับ อ๋อนี่คือการรับผิดชอบของ คนเกี่ยวนะครับนี่ครับ คนงาน เนี่ยเป็นช่างด้วยแล้วก็เกี่ยวด้วย แล้วก็น้องกาวนะครับ ลูกหลานกันเองนะครับ <laughs> นี่ นะครับ
เราตีปรังไปด้วยไอ้
อันนี้ก็ นะครับก็น้องอั๋นนะครับข้างบนครับนี่ก็เป็นคนเกี่ยวเหมือนกันครับเปลี่ยนกันนะครับ อยู่ในช่วงการทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ถือว่า ทุกคนรับผิดชอบมากครับ ล้างทั้งวันเลยนะครับวันนี้รถใหญ่ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยตอนเวลานี้เย็นแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ทำความสะอาดไว้นะครับถ้ามาจอดทิ้งไว้ก็ไม่ได้ครับผุพังหมด รถราคาเป็นล้านนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับเก็บโคลนเก็บ ฟางเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับที่มันรกนะครับ
เราตันได้เลยอะไร
นี่ครับ นี่นะครับ ก็อีก3 เดือนก็จะได้เกี่ยวนาปรังนะครับ เพราะว่าจะมีการเกี่ยวนาปรังด้วยนะครับ3 เดือนกว่าๆนะครับก็เพราะว่าปีนี้เขาให้ทำนาปรังกันนะครับ
อืม เออ
นี่ครับ
ประมดเตาน่าจะ
นี่ครับ
ประมดเตาหน้าปรางเท
ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับตระกูลนาปรังครับมนพสุตนนะครับ โอเคนะครับ
อ่า
การเก็บรถนะครับ นี่ก็น้องชานะครับ เป็นช่างใหญ่ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ทดลองครับตอนนี้ ก็เป็นรุ่นของนี้นะครับ DC 70นะครับ ล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดนะครับ ครับก็ล้างถือว่าโอเคนะครับ รถคันนี้หลายปีแล้วนะครับ
นี่สบู่ซองทัศนาได้ไหม ตาแตก แม่เป็นไง
เนี่ยนะครับ อยู่ในช่วงการล้างครับเนี่ย ก็ล้างเก็บทุกอย่างนะครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในการทำประกอบอะไหล่นะครับ ที่ถอดออกมาล้างนะครับ เพราะว่าทุกปีก็ต้องล้างแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ล้างก็ พวกเหล็กพวกอะไรก็จะพังครับสนิมกินนะครับ โดนโคลนโดนทุกอย่างนะครับ โดนน้ำคือ เราต้องล้างครับทุกปีครับหลังจากเกี่ยวเสร็จนะครับ ไม่งั้นรถเราก็จะพังนะครับ นี่ครับ ล้างเก็บเพราะว่าอีก3 เดือนกว่าก็จะมีการเกี่ยวนาปรังต่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มานะครับ แต่ช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาติดตามก็รอหน่อยนะครับถ้าไปไวก็ซับอาจจะหายนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ